อะไรคือเป้าหมายของ Fox จริงๆที่ Fox ยังสู้อยู่ทุกวันนี้
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะพี่น็อตเราก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างเราเคยหยุดแล้ว
อืม
<laughs> เวลาเราได้เงินเยอะๆอะ
อืมอืม
เราบางทีเราก็ไปทำอย่างอื่นนะพี่น็อตเช่นแบบไปลองทำนู่นทำนั่นทำนี่ไปพักผ่อนไปแบบเล่นเกมไปแบบชิลๆนอนเปื่อยดูซีรีส์
อืม อืมอืม อืมอืม
ไม่ต้องทำอะไรตามภาษาวัยรุ่นน่ะ
อ่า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 
ที่เรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยากจะทำเวลาเราอยู่ใน stage นั้นนานๆคุณค่าในตัวเองอะพี่น็อตเราจะรู้สึกกับตัวเราเองว่าทำไมเราเป็นแบบนี้ธุรกิจนูสกินเป็นธุรกิจที่ทำให้เรามีพลังในการสร้างคุณค่าในจิตใจให้กับตัวเราเองก็คือคุณค่าที่สร้างให้กับตัวเองแล้วก็คนรอบตัว
อันนี้คือสิ่งที่นอกเหนือจากเรื่องเงินแหละคือเรื่อง
ใช่นอกเหนือจากเรื่องเงิน
value ของตัวเอง
ใช่ครับแต่ได้เงินมากกว่านี้ก็ดี เพราะตอนนี้
มันดีเสมออยู่แล้ว
<laughs> ดีเสมออยู่แล้วใช่ใช่
มันดีเสมออยู่แล้วเรื่องนั้น